สวัสดีครับ ผมนาย Phurithanaphuet Kailklom สอฟ2/1รหัส 011 วันนี้นะจะมานำเสนอเรื่องนันทนาการเพื่อคุณภาพชีวิต นันทนาการหมายถึงกิจกรรมที่ทำในเวลาว่าง ซึ่งช่วยส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิต และความสัมพันธ์ทางสังคม ส่งผลให้คุณภาพชีวิตโดยรวมดีขึ้น กิจกรรมนันทนาการที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตสามารถแบ่งออกได้หลายประเภท ได้แก่ 1. ด้านสุขภาพกาย 2. ด้านสุขภาพจิต 3. ด้านความสัมพันธ์ทางสังคม 4. ด้านสุนทรียภาพและความคิดสร้างสรรค์ 5. ด้านการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง 1. ด้านสุขภาพกาย หมายถึงกิจกรรมนำไปสู่การพัฒนาความแข็งแรงของร่างกาย การควบคุมน้ำหนัก และป้องกันโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดัน หัวใจ ตัวอย่างกิจกรรม 1. ออกกำลังกาย เช่น วิ่ง ว่ายน้ำ เต้นแอโรบิก ปั่นจักรยาน ช่วยส่งเสริมกล้ามเนื้อ เพิ่มความทนทานของหัวใจและปอด 2. กีฬา ทั้งเดี่ยว เทนนิส แบดมินตัน และแบบทีม ฟุตบอล บาสเกตบอล 3. เดินเล่น ขึ้นบันได ทำสวน ช่วยให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวทุกวัน แม้ไม่ใช่การออกกำลังกายหนัก ผลต่อคุณภาพชีวิต เพิ่มพลังงานในชีวิตประจำวัน ป้องกันโรค ทำให้หลับง่ายขึ้น มีบุคลิกภาพมั่นใจ กระฉับกระเฉง 2. ด้านสุขภาพจิต หมายถึงกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียด สร้างความสงบภายใน ทำให้มีอารมณ์มั่นคงและมองโลกในแง่ดี ตัวอย่างกิจกรรม 1. นั่งสมาธิ สวดมนต์ ฝึกสติ ลดความเครียดและเพิ่มความสงบในใจ 2. ฟังเพลง เล่นดนตรี เขียนบทเพลง ช่วยระบายอารมณ์หรือสร้างความสุข 3. อ่านหนังสือไดอารี่ ส่งเสริมการสะท้อนความคิด
ความคิดและเติบโตภายในจิตใจ 4. วาดภาพ ศิลปะบำบัด เป็นการแสดงออกทางอารมณ์ผ่านสีและรูปทรง ผลต่อคุณภาพชีวิต ลดความกังวลและภาวะซึมเศร้า เพิ่มความพึงพอใจในชีวิต ช่วยให้ตัดสินใจได้ดีขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ
3. ด้านความสัมพันธ์ทางสังคม หมายถึงกิจกรรมที่ช่วยให้เกิดการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม เกิดความร่วมมือ เข้าใจ และเห็นคุณค่าของผู้อื่น ตัวอย่างกิจกรรม 1. เล่นกีฬากลุ่ม ช่วยฝึกการทำงานเป็นทีม 2. เข้าร่วมกลุ่มอาสาสมัคร กิจกรรมชุมชน ทำให้เกิดความผูกพันกับสังคมและมีจิตสาธารณะ 3. ไปเที่ยวทานข้าวกับครอบครัวหรือเพื่อน เสริมสายใยความสัมพันธ์ 4. เข้าชมรมหรือกิจกรรมโรงเรียน มหาลัย ฝึกการเข้าสังคม การสื่อสาร และการมีบทบาทในกลุ่ม ผลต่อคุณภาพชีวิต ลดความรู้สึกโดดเดี่ยว เพิ่มความสุข ความสัมพันธ์ที่ดี ช่วยให้สามารถปรับตัวเข้ากับสังคมได้ดีขึ้น 4 ด้านสุนทรียภาพและความคิดสร้างสรรค์ หมายถึงกิจกรรมที่เสริมสร้างจินตนาการ ความงาม และการแสดงออกทางศิลปะ ช่วยให้ชีวิตมีสีสันและแรงบันดาลใจ ตัวอย่างกิจกรรม 1. ศิลปะ วาดภาพ ปั้น ดินสอสี งาน DIY 2. การแสดง ร้องเพลง เต้น ละคร 3. ถ่ายภาพ ทำวิดีโอ ตัดต่อ การบันทึกและเล่าเรื่องอย่างสร้างสรรค์ 4. การทำอาหารเบเกอรี่ ใช้ศิลปะและการทดลองในครัว ผลต่อคุณภาพชีวิต เติมเต็มอารมณ์ให้ชีวิต พัฒนาทักษะการคิดนอกกรอบ เพิ่มความภูมิใจในตนเอง 5. ด้านการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง หมายถึงกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความรู้ ทักษะ และการเติบโตส่วนบุคคล นำไปสู่เป้าหมายชีวิตที่มีความหมาย ตัวอย่างกิจกรรม 1. เรียนรู้สิ่งใหม่ เช่น เรียนภาษา คอร์สออนไลน์ การเขียนโปรแกรม 2. อ่านหนังสือวิชาการ ฟังพอดแคสต์ เพิ่มความรู้รอบตัว 3. ปลูกต้นไม้ งานช่าง งานฝีมือ ฝึกความอดทนและการแก้ปัญหา 4. ทำโครงการส่วนตัว เช่น สร้างเพจ เขียนบล็อก ทำธุรกิจเล็กๆ ผลต่อคุณภาพชีวิต 1. ทำให้มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน 2. เสริมสร้างความมั่นใจในความสามารถตนเอง 3. เปิดโอกาสใหม่ๆ ในอนาคต เช่น การงาน ความสัมพันธ์ หรือรายได้ ขอบคุณครับ